สบายดีท่านผู้ชมสบายดีมื้อนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับซ่อง P.Pett Saolao มื้อนี้จะพาท่านผู้ชมมาหาหน่อไม้ไปแกงเนาะท่านผู้ชมเนาะ ที่ห่มห่อหลายนี่บ่แม่นหยังไดห่มห่อหยังยุงลายท่านผู้ชมยุงลายมักกัด แบบว่าสาวอ่าข้าพเจ้าเองอะนะเนาะจะเป็นคนที่ว่าผิวที่ว่ายุงมักกัดหลายเนาะต้องได้ห่ออย่างดีเนาะยันยุงกัดยุงลายเนาะยันจะเป็นไข้ยุงเนาะต้องป้องกันไว้เนาะก็เลยห่มห่อเนาะแล้วเราไปหาหน่อน้ำกันเลยเนาะหาหน่ออยู่สวนตัวเองนี่แหละอยู่สุมหน่อนี่แหละเนาะเอาไปแกงกินเนาะไปกันเลย มาซอกหน่อพี่น้องโอ้ใส่มีบ่โอ้มีหน่อหนึ่งหน่อหนึ่งหน่อหนึ่งเออได้นี่นี่นี่จัดไปจัดไปนี่มาหาหนอพี่น้องเข้าสวนหาหนอได้บ่ได้บ่อืมว้าวนี่เห็นบ่มาหาหน่อไปแกงพี่น้องได้แล้วหน่อหนึ่ง โอ้ยุงมาบักอะไร ยุงมาโวโวใส่บุมันง่าย อีกนี่นอนึง ท่านผู้ชม โคตรหลายเลย อืม ได้ละนี่ นอสร้างไผ่นอนออันนี้นะ โมยาก โบท่าได้เอาเสียมขุดเนาะ โอ้ตัวนี้มีอันนึงมีนอน้อยอันนึงท่านผู้ชม เห็นบ่เห็นบ่ ตัวนี้มันล้ำใหญ่สูงแล้วเอาป้ามันเป็นไม้ซะ มันจะเอาตัวน้อยนึง โอ้ป้ามันสูงก่อนตัวนี้ บ่เอาเท่าดอก เนาะ อืม เอาจะเอาลำพี่ ลำนี้ อันนี้ป้าให้มันเป็นนอ สำหรับตัวนี้มันสูงแล้วบ่เอา เอานอนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ เอานอไปแกง นี่ ได้ละ ยาวเติบตัวนี้ก็ได้มันเป็นนอสร้างไผ่เนาะ นอสร้างไผ่ แต่ว่ามันมีหลายอันแล้วที่มันสูงขึ้นแล้วเนาะเขาก็เอาหย่อนอันนี้มันสูงแล้วก็บ่เอานี่ นี่ในตัวนี้ต่ำกว่าตัวนี้สูงขึ้นไปถึงเนาะ สูงไปก่อนเขาบ่เอาเขาจะเอาไปแกง ให้มันกระปุงใหม่เนาะ เข้าสวนหาหนอบ่ได้ไปป่าดอกมันนี่น่ะ <laughs> โดยหน่อไม้เนาะได้ได้หน่อไม้แล้วเนาะ หาหน่อไม้เนาะได้แต่สามหน่อเนาะสามหน่อเอาไปแกงเนาะตื่มกันมีหมักอื้อหมักบวบมีเห็ดใส่เนาะ สำนีพอแล้วเลย <laughs> สามหน่อมันยาวหมดแล้วนะ ได้แต่สามหน่อเหลือนั้นยาวหมดแล้ว แก่แล้ว ได้เท่านี้แหละท่านผู้ชม เอาไปแกงใส่หมักอื้อกับเห็ดหูหนูตืมกันเนาะ ต้มค่ะ ต้มแล้ว โดยท่านผู้ชมแกงหน่อแล้วละเด้อเนาะ หน่อไปหาอยู่สวน สองนะสองสามหน่อเนาะ สามหน่อก็เป็นแกงหน่อแล้วท่านผู้ชมเนาะ มาใส่หมักฟักทองหมักอึหั้นน่ะเนาะ แล้วก็ใส่เห็ดหูหนูเด้เนาะ ใส่หลายอย่างได้หม้อใหญ่หนึ่งเติบเนาะ แล้วก็มีแจ่วนำ มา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 กินนำกันท่านผู้ชม แกงหน่อไม้สร้างไผ่หาเอาเอง อืม อาหารบ้านเฮาอาหารบ้านๆกินแซ่บๆแบบบ้านๆ อืม อืม แกงใส่กระดูกหมูเลย แซ่บหลายแซ่บหลาย อืม อันนั้นท่านผู้ชม ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยเด้อ อืม ลืมเว้า แกงหน่อหั่นบ่ได้ถ่าย พอดีไฟบ่มา ไฟฟ้าดับ ไฟดับก็เลยบ่ได้ถ่ายซ้ำท่านผู้ชมเอ้ย มีแต่แกงแล้วแล้วแหละเด้ ดนเติบไฟจังมาเนาะ จึงได้ไฟฉันบอกอะแกงใหม่ๆตอนร้อนๆนะจังซี้ แซ่บอ่อนๆ หน่อหาใหม่ๆต้มใหม่ๆแล้วมาแกงมันจั่งแซ่บ แต่ว่ามื้อนี้ผิดพลาดก็คือว่าบ่ได้ถ่ายตอนแกงเนาะ ไฟฟ้าบ่มาเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อเนาะ โอกาสหน้า อืม อืม แจ่ว แจ่วเห็ดปวกเนาะ ใส่หัวหอมนำ อืม อืม ยัมมี่ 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 แซ่บ อาหารบ้านเรา อาหารพื้นบ้าน แซ่บแบบบ้านๆ ท่านผู้ชม <laughs> อืม แซ่บน้ำยานางแซ่บ.
อันนี้แม่นผักอันกระเดาจัดโซ่ซื่อๆเนาะ เพราะว่าเก็บมากินกับลาบแล้วมันยังอยู่ เก็บมากินกับลาบแล้วมันยังอยู่เลย สำหรับคลิปนี้ก็จะพอสำเร็จแล้วเนาะ กินแกงหน่อไม้เนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวจึงมากินนำกันใหม่เด้อเทื่อหน้าเด้อเนาะ จัดเต็มเด้อเทื่อหน้าเด้อเนาะ อันนี้จะกินหลังไมค์เนาะ พอละส่ำนี้แหละเนาะ เดี๋ยวจะเห็นหลังไมค์เห็นกระดูกหมู โดยขอบใจทุกการรับชมเด้อเนาะ บ่ว่าจะเป็นพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ ขอบใจหลายๆ ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่มากินแซ่บๆนำกันเนาะ แซ่บๆแบบบ้านๆเนาะ กินโซแซ่บๆแบบบ้านๆเนาะ ขอบใจหลายๆมื้อนี้นะ บ๊ายบาย พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ.